กลับมาพบกันในข้อที่2นะครับ
และในข้อนี้เหรียญของเราก็จะเปลี่ยนเป็น 25 กับ 50 เหรียญนะครับ เมื่อรอบที่ผ่านมา 60 เหรียญเป็นไงอุ้ย
คิดว่าถึง100ไปซะแล้ว
ตื่นเต้นหมดเลยฉันน่ามันเป็นซะอย่างนั้น
<laughs> ออกอาการอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยนะเวลาตอนเด็กๆพ่อแม่นี่คาดหวังไหมว่าโตขึ้นอยากให้ทงทงเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงอะไร
จริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยก็อยากจะได้ลูกสาวอะนะฮะ ธรรมดาของผู้ชายแล้วแม่ก็อยากจะได้ลูกชายฉันในฐานะเป็นลูกก็ไม่อยากให้พ่อแม่ผิดหวัง
โอ้ลูกที่ดีอ่ะ
อะไรที่เราพอจะแทนคุณท่านได้นี่
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นลูกกตัญญู
น่ามันเป็นซะอย่างนั้นนะฮะ
เป็นซะอย่างนั้นเลยนะเราเข้าสู่คำถามของเราเลยดีไหม
คำถามของเราก็เกี่ยวกับลูกๆนี่แหละ
นะลูกๆนี่แหละมาดูกัน
นะฮะ นั่นก็คือ
แหว
นี
บ
่
เด็ก10คนนี้คำถามของเรานะครับถามว่าเด็กที่เห็นอยู่10คนนี้นะครับ มีกี่คนครับ ที่เป็นผู้ชาย มาดูได้มาดูใกล้ๆได้ฮะ
เด็กน้อยดูยากเพราะหน้าตาผิวพรรณเนี่ยจะคล้ายๆกัน
เหรอ
นะฮะเด็กจะดูยาก
เด็กดูยากจริงๆพอโตขึ้นก็ดูยากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนคนนี้นะฮะ
ได้อ่ะ
ผู้ชายครับ ผู้หญิงครับ
นี่
คนนี้ผู้หญิงครับ
โอเค
อันนี้ผู้ชายครับ ชุดมันหลอกเราหรือเปล่า ผมว่าผู้ชายอีกอะ มาฝั่งนี้บ้างอันนี้ผู้หญิงแน่นอนครับ คนนี้ยากฮะ ผู้หญิงครับตาหวาน
ตาหวานนะฮะและคนสุดท้าย
เหมือนท่านประธานเหมา ผมว่าต้องเป็นผู้หญิงครับ
กี่คนอ่ะถูกแล้วนะผู้หญิงครับ
กี่คนนับดู
อันนี้เดี๋ยวนะฮะอันนี้เมื่อกี้ผู้ชายใช่ไหมครับ 1 2ครับ3
ใช่ครับ
4 5เมื่อกี้ผมตอบผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย 6ครับ
ผู้ชาย
อันนี้7เอ้ยไม่ใช่อันนี้6เองครับ
6นะ ผู้ชาย 6
ใช่ไหมครับ 6ครับ 6 ครับ
แล้วก็อกนะฮะเชิญเลยครับ
งั้นเชิ ญกลับที่เลยนะครับทีนี้นะครับคุณตีน้อยคุณปุ้ยครับต้องทายว่าเลขจริงนั้นจะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
คุณปุ้ยครับ
สูงกว่าค่ะ
สูงกว่า มาดูคำตอบพร้อมๆกัน
เขาไม่เชื่อผม
ไม่เชื่อคุณ
เดี๋ยวเสียใจ
ตรงๆอันนี้ตาอะไรเนี่ย
อันนี้ผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ทายว่าไงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายฮะ
สองแล้ว อันนี้ก็ยังผู้ชายอยู่
ผู้ชายครับ
คุณแม่
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงนะฮะ
อ้าว โอ้แม่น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 
เก่ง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 
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
โอ้
โอ้แม่นแม่นนัก
5 คนถูกไป4
สี่นี่นี่นี่
ครับ
5
โอ้ยอดจริง
ผู้หญิงครับ
โอ้ ดูรู้ยังไงผู้หญิงเนี่ยตอนนี้1 2 3 4 5แล้วนะครับ
5 แล้ว
อ้าว
6แล้ว
หกแล้ว
6แล้วนะเหลืออีก2 ท่าน
ดูอยู่ที่ภาพนี้ถ้าภาพนี้ผู้ชายอีกก็ถูกเลย
นะฮะดู
นะครับ
ผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงผู้ชายดี
อันนี้ทายนะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง เลยก็มาอยู่ที่ท่านประธานเหมา
ท่านประธานแล้วฮะ
ท่านประธานเหมาของเรา
ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าท่านประธานเนี่ยถูกหลอกหรือเปล่า นะครับ
ถ้าเป็นผู้ชาย คุณปุ้ย
ตอบถูก แต่ถ้าเผื่อ เป็นผู้หญิง ตีน้อยก็ได้โอกาสไปกดเหรียญนะครับ
นะฮะก็ถือว่าคุณฟุตอบพอดีเป๊ะ มาลุ้นกันท่านประธานเหมาของเราเป็นอะไรครับ
แอนแอน โอ้โหพอดีเป๊ะเลย แล้วคุณปุ้ยตอบผิด
โอกาสที่ตีน้อยครับ
มาจากคุณตีน้อยครับเชิญครับ
ใจเย็นๆนะฮะ
ตอนนี้
รอบนี้มี
เหรียญสะสมเป็นไง
60 เหรียญแล้วไง
60 เหรียญแล้ว
และรอบนี้มี50 เหรียญด้วย
โอ
กด้ได้50แล้วทาย เงินทองให้ถูกแค่นั้นคุณชนะ
ชนะรอบนี้ไปเลยนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ โอ้
50 เหรียญครับ
50 จริงๆถ้าตอบถูกนะเราชนะรอบนี้ไปเลย
ครับผม
นี่คุณปุ้ยอุตส่าห์ทำเหรียญไว้ให้เราอยู่แล้วถ้าเกิดเราตอบถูกนะ
นะ
เหรียญเงินหรือเหรียญทองดี
ผมคิดว่าเหรียญทองครับ
ถูกครับ
รับไป
โอ้โหยอดมาก
เลยนะคะ
และแล้วคุณตีน้อยก็ชนะรอบหนึ่งไปนะครับ
ยา
ครับเดี๋ยวพบกันครับ
รอบเดียวครับ